บุคคลสี่จำพวกพิขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นอย่างไรคือบุคคลผู้ไปตามกระแสบุคคลผู้ไปทวนกระแสบุคคลผู้ทรงตัวอยู่บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพรามอยู่บนบกพิขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ไปตามกระแสเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเสพกามทั้งหลายและย่อมกระทำกรรมอันเป็นบาปพิพ่ขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าบุคคลผู้ไปตามกระแสภิกขูทั้งหลายก็บุคคลผู้ไปทวนกระแสเป,เป็นอย่างไรภิกขูทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่เสพกามและย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปแม้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่เพราะประกอบด้วยทุกบ้าง เพราะประกอบด้วยโทมนัสบ้างก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้นี้พิขุทั้งหลายเราเรียกว่าบุคคลผู้ไปทวนกระแสพิขุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นโอปปาติกะปรินิพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน้าสิ้นไป พิขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าบุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วภิขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบกเป็นอย่างไรภิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้กระทําให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมีได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ พิขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าบุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพรามอยู่บนบกพิขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก